สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า กาแฟนาริตะนะจ๊ะ สามกล่องส่งฟรีจ้า สามกล่องส่งฟรีจ้า ทักมาเลยนะจ๊ะ ทักมาเลยเด้อจ้า รับเปิดบิลนะ ดอกไม้ ผู้ให้เมื่อวานนี้ค่ะ แล้วก็ตอนเช้ามาก็ดูดอกไม้สวยๆนะจ๊ะ ดอกไม้สวยๆ แล้วก็กาแฟนาริตะก่อนไปทำงานนะคะ ก่อนไปทำงานจ้ะ ดื่มกาแฟเพื่อสดชื่นนะจ๊ะ กาแฟลดหิวจ้า หมู่เจ้าลองไปซิมเบิ่งเด้อ ลด เดี๋ยวจะออกไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะออกไปทำงาน ดอกไม้ผู้ชายให้เมื่อวานเนี่ย ดอกไม้เมื่อวานนี่ อันอยากได้อย่างอื่นนั่น อันบ่ซื้อให้ดอก ดอกไม้ แต่ก็ดีใจเด้อ เดี๋ยวก็แห้ง เดี๋ยวก็แห้ง เดี๋ยวก็ได้ลงขยะ แต่มันก็เป็นความรู้สึกดีๆ แม่นบ่หมู่เจ้าว่า มันเป็นเรื่องที่ดีเด้ ที่มีใครบางคนที่เอาความสวยงามให้เฮา อาจจะเป็นไม่ใช่ทรัพย์สินที่สามารถเอาไปขายได้ แต่ก็โอเคอยู่จ้ะ อันอยากได้อย่างอื่นนั่น เป็นทองเป็นอิหยังก็บ่ซื้อให้ดอก แต่ข้อยก็ได้ออกไปเฮ็ดงานแล้ว เฮ็ดงานเพราะหยัง ตอนเช้ามา สดชื่นกับกาแฟนาริตะ สนใจทักมาได้นะจ๊ะ หมู่เจ้าทักมารัวๆเลยเด้อจ้า นาริตะ กาแฟลดหิว ลดหิวเยอะ ถ่ายเท ระบบถ่ายเทก็ดีนำ อันใครสนใจนะคะ จะทดลองนะคะ สามกล่องส่งฟรีจ้า สามกล่องส่งฟรีนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อเราได้นะคะ เปิดบิลค่ะ กินกาแฟก่อน โอ้ย กะสิย่างดูเนาะ ผู้ลางคนแม้เช้านี้ผู้ชายเดินอ่อนอัวอยู่หน้ากล้อง จักสิเดินอ่อนอัวหยังกับหน้ากล้องข้อย ข้อยก็งึดอยู่ดอก ลาวก็เฮ็ดงานในบ้าน ส่วนข้อยก็จักหน่อยก็ขับ BM เดินทางด้วย BM ส่วนตัวนะจ๊ะ นาริตะกาแฟช่วยได้ค่ะ ลดหิวค่ะ สนใจติดต่อมารัวๆเลยจ้า หอม ออกมาจ่มแน่ เออ เดี๋ยวจะไปทำงานแล้ว อันเลิกงานดึกๆ สิมาเว้าพื้นคนเด้อบัดนี้ สดชื่น สดชื่นจ้า ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ไปทำงานก่อนนะคะ ดอกไม้สวยๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ